นี่นะฮะ เมนู ไก่ย่าง
วิตามินสูง เปรี้ยวจัง แถมช่างมาปลูกให้เรากิน
ก็ใส่
หวานไหม
ส้มตำแกนั่นแหละ
เปรี้ยวเปรี้ยว
ส้มโอใครเคยกิน
ฮะ ผัด
มีตำมีตำส้มตำด้วย
อย่างเงี้ยเราอร่อยเลย กินไหมกินไหม
จริงๆเขาไม่ได้
อืม
มันอยู่อยู่อยู่ล่างเหรอสมุนอยู่ล่างเหรอ
หมูหลาม
ต้นมัน
หมดหมดไปอย่างนั้นหมดอย่าง
โอ้ยเยอะ
เลยแล้วเอา
เยอะมากเลย
เอาเลยไม่เด็ดมาอย่าง
มันสูงมากอ่ะ
อ่าเดี๋ยวก็ต้องตามไปเด็ดที่เลยไงนะ
มันถือไม่ไหว
มีเมนูส้มตำด้วย
ไม่มีมันขึ้นเองไง
อะไรครับ
มันขึ้นเองเหรอ
อะไรครับ
ส้มโออ่ะ
มีต้นเดียว
ไอเขาปลูกไว้พี่
อ้าว
เขาปลูกไว้เหรอ
ใคร
เหรอ
กูเก๋กูเก๋หลอกแล้วเนี่ย
มีคนตัด
อ๋อนก
ว่าส้มโอป่า
นกนกมันปลูกไว้ให้
โกป่าว่ะ
กูเอกกูเก๋หลอกแล้วเนี่ยส้มโอป่า
เออ
<laughs> ส้มโอป่า
มันเคยมีที่ไหนเนาะส้มโอป่า
เขาไอเจ้าของเดิมเขาปลูกไว้
ยำยำอะไรยำ
นี่เป็นบรรยากาศนะครับ
ต้นเลยนะ
โดยรวม
ใช่ใช่ครับอยู่ไอ้ติดคลองน้ำ
ทำเลยเหรอ
มีเมนูส้มตำด้วย
ส้มโอครับ
อันนี้เป็น ตากในป่า โอ้โห จัดไปครับเก่งทุกอย่างเลยนะครับทั้งบ้านดินทั้ง
อืมหวาน
ในป่าอือหือ
หวานไม่ไม่มีเปรี้ยวเลย
หวานตาพี่
อืมสังเกตไหมนะไม่